โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว Panel ตัวนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม template ให้อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น SMC Full Suite เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องมาดูใน Trading View แล้วดูในนี้แหละนะครับ คือเขาจะบอกได้หมดเลยนะครับว่าอ่ะอย่างตอนเนี้ยถ้าเรามาดูใน M30 ใช่ไหมครับ มันชน trend line แล้วมันก็ย่อขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ SMC เต็มระบบเนี่ย เขาก็จะบอกจุดที่มีการขายเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นสีเขียวสีแดงเนี่ย ใช้เป็นจุดเข้าแล้วก็ใช้เป็น SL ได้เลย POC หรือ Point of Control ก็คือจุดที่มีการซื้อขายเยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะ time frame อะไรก็แล้วแต่ whatever เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่ารอบหน้านะ ไม่ว่าจะ M1 ก็ได้นะ M1 ก็ได้นะ คือถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ย แล้วคุณ sell คุณจะได้รู้เลยคุณอ้อคุณจะไม่ได้จบตรงที่จุดที่เขา stop loss กัน จุดที่เขา buy 4010 ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น volume data ทั้งหมดนะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงอย่างนี้ก็คือมี volume ขายหนาแน่น ถ้ามาใช้ร่วมกับ panel ก็สนุกสนานบันเทิงแหละครับ เพราะว่ากดแล้วก็ว้าว กดแล้วก็ว้าว คือดูแล้วไม่งงใช่ไหม ถ้าเป็น H4 นี่ง่ายเลย รู้เลยว่าอ๋อเออเฮ้ย มันจะไปถึงตรงนี้ว่ะ 3985 แต่ถ้าเกิดว่ามันกลับเข้าเส้นสีแดง ถ้าคุณจะ buy ใช่ไหม ก็ได้ ก็คือใช้มันเป็นจุดเข้าจุดออกอ่ะ เออ หรือว่าจะ 4038 ก็ได้ หรือถ้าใครไม่อยากสวนก็มารอดักตรง POC ก็คือจุดที่มีการซื้อขาย volume หนาแน่นที่สุดนะครับ ถ้าไปใช้ร่วมกับRed Hat ก็จะยิ่งคมขึ้น แต่ว่าแค่นี้ก็สุดๆแล้ว เห็นไหมครับ 40 4082 ทีนี้ในระบบ POC 4089 ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงไหม 407 4080 เห็นนะครับ H1 4080 ทีนี้ถ้าใน SMC ก็เห็นนะ 4080 ตรงไหม ตรงปกเป๊ะเลย อันนี้ M30 เห็นไหมครับ 4080 อันนี้ M30 อันนี้ H1 ไม่เป็นไร เราจะได้รู้แล้วว่าอ๋อถึงจุดตรงนี้แล้วเราควรจะต้องขายทิ้ง โอเค เดี๋ยวรออัปเดตครับ พร้อมคู่มือ อ่านคู่มือไปก่อนนะ ว่าเส้นนี้มันใช้ยังไงใช้ยังไง โอเค เดี๋ยวอัปเดตให้เร็วๆนี้ครับ SMC ทั้งระบบเลยนะครับ จะมี template ได้2ตัวนะ แบบเก่ากับแบบใหม่ แบบใหม่นี่คือ SMC Smart Money Concept 100% เลยครับ มีจุดบอกด้วยนะว่าเขา stop กันตรงนี้เราก็ขายกันตรงนี้ดิ เจ๋งอ่ะ เห็นป่ะ มันมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็เด้งเลย เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาขายกันเยอะ ทีนี้มันมาถึงตรงนี้แล้วรอเปลี่ยนแท่งเนี่ยแล้วถ้ามันลงก็โอ้โห บันเทิงครับ เตรียมอัปเดต ขอบคุณครับ